สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมือกล้อง สวัสดีพี่น้องนะคะ ผู้ที่ติดตาม เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี อ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าผู้ที่อยู่นำกันเป็น เอฟ ซี สาวน้ำยืนเนาะช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ มื้อนี้บ่ได้ไปถ่ายคลิปพี่น้อง ยากหยังมือกล้อง
มื้อนี้วันที่ สิบห้า นะครับ อีหล่ากับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ ค่ะ
อยู่อุทุมพรพิสัยนะครับ
ทำการแสดงที่
วัดโคกศรีสมบูรณ์แม่นบ่
จริงๆอยากไป อยากไปพี่น้องค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้เว้าข่าวอ่าวัดนี้เด้เนาะที่อ่ายูทูบเบอร์ชื่อดัง
ภารกิจหลายเหลือเกิน แม่น ส่องดู
แม่น
นี่นะ
เพิ่นซื้อบัตรไว้ตั้งหกร้อยใบนะคะ เป็นงานบุญนะคะพี่น้องจริงๆมื้อนี้อยากไปอยากไปพี่น้องค่ะแต่ด้วยภารกิจมันก็ค่ำแล้วตอนนี้สองทุ่มแล้วพี่น้องสองทุ่มกว่าแล้วบ่ทันแล้วก็เลยว่าเนาะบ่ทันอีหล่าเช็กซาวด์ก็ปานนั้นก็เลยถือว่ามื้อใหม่จั่งไปซะ <laughs> มื้อนี้บ่ทันมื้อนี้บ่ทันก็สิเว้ามื้อวานนี้เด้อบัดตานี้อ่า
เมื่อวานงาน
มื้อวานนี้
งานอยู่ที่เขื่องใน
ค่ะ
ธาตุน้อยเขื่องใน ป๊า
บ้านธาตุน้อย
ยพี่น้องเอ๋ย คนแหม
อิหยัง คน
คนอุบล คนเขื่องใน
<laughs> บ่แม่นแค่อุบล
อืม
สาวน้ำยืนอั่นอยู่หน้าทางเข้าประตูทางเข้าสังขะสุรินทร์ร้อยเอ็ดยโสธรยางชุมน้อยศรีสะเกษมา
พุ่นน่ะ อยู่ติดดอนตาลมุกดาหารก็มาเมื่อคืนนี้
น่ะเห็นบ่
เหมารถมาแปดคนว่าซั่น
นั่น บ่แม่นแค่ว่ามาเบิดอำเภอเขื่องในเลยเหรอว่าซั่นฮะ
ร้อยเอ็ดแม่นบ่ ร้อยเอ็ดนำแม่นบ่ที่คุยกันเนาะ
ร้อยเอ็ดก็มียโสธรก็มีแม่สาวน้ำยืนทักทาย
ป๊าด อืม
บ่แม่นอันที่เฮ็ดคลิปไปมาหมดทั้งอำเภอเขื่องในเลยเหรอว่าซั่นบ่แม่นแล้วนะคะมาเบิดทั่ว
ก็คือมาแล้วก็บ่
ทั่วเลยนะคะ
บ่แม่นว่ามาแล้วมานั่งเบิ่งแบบธรรมดาธรรมดาแหมสาวน้ำยืนเมื่อคืนนี้
จ้ะ ค่ะเห็นคลิปอยู่
มาแล้ว ม่วนแรง
ม่วนแรงพี่น้อง
อืม
คนหลายแรง
พากัน ฟ้อน พากันเต้น พากันลุก
จ้ะ
คุยกับ อั่น คุณยายอยู่หน้าเวที
จ้ะ
เขาพากันลุกก็สิลุกคือกันเพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> แนวเพิ่นบ่เห็นเด้ <laughs> คือม่วนไปเบิดซุหม้องเลยนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ
มาม่วนอีหลีพี่น้องค่ะมาม่วนอีหลีแล้วก็ แล้วก็ถือว่าเป็นมื้อครบรอบหนึ่งปี
อืม อืม ผู้ใดก็อยากมา
สิบสี่มกราคม
แม่น
สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด ครบรอบหนึ่งปีที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งมาอยู่กับพ่อโจ
อือฮึ
มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ครบรอบหนึ่งปีเต็ม
ก็คือ
นะคะ
ผู้ใดก็อยากมาแสดงความยินดีนำ
แม่นค่ะ
นะครับ คนก็หลาย มาลัยก็หลายมื้อคืนนี้
มาลัย โอ้ยพี่น้องเอ๋ย
นะครับ
บ้านฮักแต่ละหลังเนาะ
ต้องให้ไปทีละชุดละชุดนะครับประคองทีละชุดละชุดเลยมื้อคืนนะครับ
แม่น เห็นยืนอยู่ข้างหลังนี่เขาเจ้าว่าไปไปไปสิบ่ล้มบ่ ว่าซั่น <laughs> คืออีหล่าตัวน้อยแฮง
เออ <chuckles>
สาวน้ำยืนถ่ายอยู่ไกลเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยข้างหน้าเวทีคน คนแน่น
เป็นความรักความแพงเนาะอยากมาเห็น
คนแน่น จ้ะ
เอออยากมารู้ว่าครบรอบ
จ้ะ
หนึ่ง ปี หน้าเวทีสิมีพิเศษหยังบ่เนาะนะครับ
จ้ะ
แล้วก็อยากเบิ่ง อยากเป็นกำลังใจนั่นล่ะนะครับ
ค่ะ
มาก็พากันม่วน บู๊ย ยอมรับอีหลี
ก็เห็น
แต่อุบลเรานี่ก็โพดโพแต่ละงานนี่ โพดโพอีหลีเดะ
เป็นหยัง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
คนแหม
คนแม่นบ่
แม่น <laughs>
บ่แม่นแค่อุบลดอกพี่น้อง หม้องใดก็เป็นจั่งซี้นะคะ หม้องใดก็เป็นจั่งซี้
เออ
ถ้าเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถ้าเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม
เมื่อคืนนี่พี่น้องคะมาลัยก็หลากหลายที่เราเห็นเนาะ นี่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็ได้โพสต์ไว้อยู่นะคะ เพิ่นก็ได้โพสต์ส่งงานขอบคุณนี่ล่ะ ส่งงานวันนี้ขอบพระคุณมาลัยจากบ้านฮักทุกทุกหลังที่คอยซัพพอร์ตหล่า ฮักแพง ฮักแพงหล่าอยู่ตลอด ขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ป๋าหล่า มื้อนี้หล่ามีความสุขอีหลีจ้ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทางอุบล ทางศรีสะเกษทุกคนมาให้กำลังใจหล่าหลายแฮง หลายแฮงจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อครบรอบที่หล่ามาอยู่วงสาวน้อย สาวน้อย เพราะความสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่ของหล่าทุกคนและบ้านฮักทุกหลัง ขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหล่าเด้อจ้า หล่ามีความสุขอีหลีจ้า พ่อพ่อแม่แม่คือหัวใจสำคัญของหล่าเด้อจ้า หล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อ ขอบพระคุณที่มอบชีวิตดีๆให้หล่ากับครอบครัวของหล่า หล่าบ่ลืมพระคุณที่ทุกคนสร้างและเฮ็ดให้หล่ามีทุกมื้อนี้ได้ว่าซั่นเนาะ ก็ไล่ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่ให้มาไล่เมื่อคืนนี้นะคะ
นั่นคือ
อ่า แบบหลายเลย
โพสต์ของอีหล่า
ขอบคุณที่สู่มานำหล่าตลอดละบ่ถิ่มบ่ปาหล่าไปไสหล่าฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าว่าซั่นนะคะ กะแฮช อ่า ติดแฮชแท็กเนาะ
อืม
อ่า บ้านฮักแล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ต่างๆเยอะแยะ
ก็ถือว่าเป็น
คือซุมื้อนั่นล่ะพี่น้องคะ
การโพสต์ขอบคุณ แล้วก็โพสต์แสดง
จ้ะ
เอ่อ ความรู้สึกเนาะ
แม่นค่ะ
ที่ดีๆนะครับ ที่มีต่อบ้านฮักทุกบ้านทุกหลังนะครับเอฟ
ค่ะ พ่อๆแม่ๆทุกคนนำนะคะพี่น้อง
ซีพ่อๆแม่ๆ
ถึงแม้ว่าบางคนอาจจะบ่ได้เอามาลัยไปให้
นะครับ อือฮึ
แต่อีหล่าก็ใช้คำว่าขอบคุณทุกคน ถึงบางคนบ่ได้เอาไปมาลัยไปให้ แต่บาง บางคนก็โอนไปร่วมอยู่ใน อยู่ในมาลัยพวงใหญ่นั่นล่ะพี่น้องหรือว่าบางคนก็ไปหน้าเวทีเนาะ
อืม แม่น ป่อน
อ่า ไปป่อนห้าป่อนสิบหน้าเวทีก็มี คือไปเป็นกำลังใจแม่นบ่ได้ป่อน อา ผู้ก็ไปด้วยใจก็ไปเบิ่งไปเชียร์ก็คือกัน อยู่ในคำว่าพ่อๆแม่ๆทุกคนนั่นล่ะนะคะ
บัดตานี้หลังจากที่โพสต์ออกไปก็
ค่ะ
คอมเมนต์ต่างๆเนาะนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึง อ่า พ่อฮักแม่ฮักเนาะนะครับแล้วก็คนที่เป็นกำลังใจให้อีหล่านะครับ
ค่ะ
ท่านก็คือหนึ่งโพสต์ของ อ่า เฟซท่านวีระบุรุษบาปแสงดีเนี่ยนะครับ เพิ่นก็โพสต์มานะครับ บางหาชั่วโมงกว่าๆเนาะนะครับ บอกว่าครบรอบหนึ่งปี ดีใจกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ติดตามชีวิตลูกสาวหล่าตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคม หกหก ถึง สิบสี่ มกราคม หกเจ็ด ก็คือเมื่อคืนผ่านไปนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว มีบ้านหลังใหญ่ มีรถคันงามๆ อาคารงามๆนะครับ มีที่ปลูกบ้านเป็นของตัวเอง พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับทั่วประเทศทั่วโลกดีใจกับหนู อ่า หนูผ่านดราม่ามาเยอะแยะทั้งปีนะครับ ลูกพิสูจน์ให้คน อ่า ที่ดราม่าได้เห็นแล้วว่าต่อไปพัฒนาตัวเองเรียนรู้สร้างความสุขให้คนทั้งโลก ให้มีความสุขไปเรื่อยๆ แฟนคลับจะได้ติดตามหนูเยอะๆ ขอให้หนูรวยๆ ดังๆ ปังๆ ตลอดกาลนานเทอญ
ค่ะ
นะครับ
ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนั้นหลายแรงพี่น้อง
นี่ก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับอืม
ค่ะอย่างเช่นพ่อๆแม่ๆก็ฮักแพงหล่าคือแก้วตาดวงใจ ครบรอบหนึ่งปีแล้วที่รู้จักและได้รักอีหล่าแบ้น้อย โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น ขอให้อีหล่ามีความสุขในการทำงาน และสุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆดังๆปังๆแบบนี้ตลอดไป ฮักแพงนะคะ แบ้น้อยว่าซั่นเนาะ
เฮงๆรวยๆ ดังๆปังๆ
อ่าปังๆ ปังๆครับ น้องสาวคอยสนับสนุนโดยตลอดเห็นแบบนี้ก็ดีใจเพิ่นว่า
อือฮึ
ปังๆจ้า ส่วนหลายจะใส่คำว่าปังๆจ้า ปังๆทุกวันเด้อลูกสาวหลาเพิ่นว่านะ
คุณนะ อืม
ส่วนหลายจะใส่คำว่าปังๆได้ครบรอบหนึ่งปีแห่งความสำเร็จขอให้อีหลาปังไปหน้ามีความสุขหลายๆ เพิ่นว่านะคะ ส่วนหลายก็จะมาร่วมอวยพรแบบนี้นะคะพี่น้อง หลายแฮงพี่น้อง หลายแฮงอีหลียินดีกับอีหลาอุ๋งอิ๋งค่ะ แต่อ่าคอมเมนต์นี่ก็เกือบพันคอมเมนต์พี่น้องแชร์ไปเกือบสามร้อยเทื่อ
ป๊าดเนาะ อืม
กดถูกใจเนี่ย อ่า เท่าใดนี่เดี๋ยวนะ อ่า เป็นตัวเลขแบบอันนี้เนี่ย เขาเอิ้นว่า สิบเอ็ดจุดเจ็ด เค เนี่ยก็คือหมื่นกว่าเทื่อเนาะ แม่นบ่ หมื่นกว่าครั้งในการกดถูกใจนะคะ ก็ถือว่าเป็นครบรอบหนึ่งปีอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่ให้เฮาได้ชื่นชมในผลงานเนาะ ก็เป็นกำลังใจซอยกันต่อไปพี่น้องค่ะ สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มื้อนี้พี่น้องก็ไปม่วนเด้อค่ะเด้อ ทางพุ่นละ ทางวัด วัดศรีสมบูรณ์ แม่นบ่ฮึ
แม่น
<laughs> แม่นเด้เนาะอุทุมพรพิสัยค่ะพี่น้องค่ะ
อุทุมพรพิสัย
เอ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเว้าสู่กันฟังพี่น้องค่ะว่ามื้อคืนนี้เฮาก็ตามไปเป็นกำลังใจให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่ ส่วนมื้อนี้เฮาคิดว่าไปบ่ทันนะพี่น้อง <laughs> ไปทันก็สิทันพุ่นแล้วอีหล่าออกมาคอนเสิร์ต แต่มันบ่ได้บรรยากาศตอน ตอนหน้างานน่ะนะคะพี่น้อง ก็เลยขออนุญาตมาคุยกันผ่านคลิปนี้เนาะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ อยู่ดีมีแห้ง หักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ